สนามบินสุวรรณภูมิกลับมาคึกคักอีกครั้งหลังการที่รัฐบาลเห็นชอบเรื่องของการยกเลิกระบบ Test and Go เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่เดินทางเข้าประเทศไทยโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ซึ่งผู้ที่ได้รับวัคซีนตามเกณฑ์นั้น ในวันนี้ไม่ต้องตรวจโควิดด้วยระบบ RT-PCR เหลือเพียง ATK ภาพล่าสุดที่เห็นวันนี้คือการเดินทางเข้ามาของนักท่องเที่ยวต่างชาติกว่า 16,000 คนต่อวัน เที่ยวบินเพิ่มขึ้นจากวันละ 70 เที่ยวบินเป็น 90 เที่ยวบินต่อวัน โดยนายกิติพงศ์กิติขจร ผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน บอกกับสำนักข่าว INN ว่าหลังจากรัฐบาลยกเลิกระบบ Test and Go ส่งผลให้บรรยากาศการเดินทางของผู้โดยสารที่สนามบินสุวรรณภูมิในวันนี้นั้นเป็นไปด้วยดี สนามบินเริ่มเข้าสู่บรรยากาศก่อนที่จะมีการระบาดของโควิด-19 ส่วนผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เที่ยวบินระหว่างประเทศวันนี้จำนวน 93 เที่ยวบิน ผู้โดยสารขาเข้าวันนี้ประมาณ 16,000 คน สำหรับยอดประมาณการผู้โดยสารเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ 16,000 ถึง 17,000 คนต่อวัน หรือประมาณเดือนละ 500,000 กว่าคน โดยภาพรวมของการเปิดประเทศจากมาตรการผ่อนปลนของรัฐบาลส่งผลดีในเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างแน่นอน โดยเฉพาะในช่วงไฮซีซั่น คาดว่าจะได้เห็นยอดผู้โดยสารแตะที่ 20,000 ถึง 30,000 คนต่อวัน
อย่างวันนี้จะมีเที่ยวบินขาเข้าระหว่างประเทศเข้ามาที่ 93 เที่ยวบิน ผู้โดยสารขาเข้าวันนี้เฉพาะวันนี้ก็ตกประมาณ 16,000 กว่าๆคน เพราะฉะนั้น ประมาณการทุกวันเนี่ยจะอยู่ประมาณ 16,000 17,000 16,000 17,000 ทุกวันนะครับ ก็ประมาณเดือนนี้เนี่ยที่เรา estimate ไว้เกือบ600,000 คน 500,000 กว่าๆนะครับ เพราะฉะนั้นภาพรวมของการเปิดประเทศตามผ่อนปลนตามมาตรการของสคบนั้นต้องบอกว่าส่งผลดีนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างแน่นอน
ขณะที่กรณีเกิดเหตุมีบุคคลภายนอกขับขี่รถจักรยานยนต์พกอาวุธ ฝ่าฝืนมาตรการรักษาความปลอดภัยบุกรุกเข้าไปในพื้นที่หวงห้าม ภายในเขตการบินนั้น ผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ได้ชี้แจงขั้นตอนการปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุของสนามบิน พร้อมยืนยันว่าการรักษาความปลอดภัยยังเป็นไปตามมาตรฐานสากล และขอให้ผู้ที่มาใช้บริการเชื่อมั่นว่าจะไม่กระทบกับความปลอดภัยอย่างแน่นอน
อย่างที่ผมกราบเรียนนะครับว่าเหตุการณ์อย่างเมื่อวานนี้เป็นเหตุการณ์ที่เราไม่สามารถที่จะ แผนไว้ได้เลย แต่เมื่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเรามีแผนเผชิญเหตุตาม SOP ที่เจ้าหน้าที่จะปฏิบัติอย่างตัวอย่างไรนะครับ เพื่อระงับเหตุ เพราะฉะนั้นเรื่องความเชื่อมั่นของ สนามบินสุวรรณภูมิในเรื่องของความปลอดภัยของผู้ที่จะมาใช้ บริการณพื้นที่แห่งนี้เนี่ยผมขอยืนยันนะครับว่าสนามบินยังมีมาตรฐานในการรักษาความปลอดภัยเป็นสากล
ถือว่าประเทศไทยขณะนี้เป็นประเทศเป้าหมายที่ชาวต่างชาติหลายคนต้องการจะเดินทางมาท่องเที่ยว และยิ่งมีการอำนวยความสะดวกในเรื่องของการเข้ามาในประเทศมากขึ้น ทำให้หลายคนต่างจับจ้องที่จะจองเที่ยวบินมายังประเทศไทย ซึ่งในช่วงของการท่องเที่ยวไฮซีซั่นนี้บรรยากาศการเดินทางคาดว่าจะคึกคักอย่างแน่นอน